พระพุทธเจ้า ตรัสธรรมเทศนาว่า เหตุให้เกิดทุกข์ คือสมุทัยนี่ ให้ดับมัน กามตัณหา สมุทัยตัวที่หนึ่ง ความกำหนัดยินดี อันนี้เป็นตัวสมุทัยเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ให้ดับมัน ก็ให้ตัดมัน ออกไป ตัดมันออกไป โทสะ ความโกรธ ความโมโหโทโส ความหงุดหงิดฟุ้งซ่าน โมหะคือความหลง ความไม่รู้ อันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เรากำหนดจิตของเราเข้าไปดู ว่าเหตุแห่งทุกข์อันที่ว่ามานี้ยังมีอยู่ในหัวใจของเราอยู่หรือ ถ้ายังมีอยู่ในจิตในใจของเรา เราก็ต้องพยายาม ละพยายามวางพยายามถอดถอน พยายามพิจารณา พินิจพิจารณาให้มันรู้ตามความเป็นจริง พิจารณาให้มันเห็นโทษ แห่งความยึดมั่นถือมั่น โทษแห่ง ความหงุดหงิดฟุ้งซ่าน โทษแห่งความกำหนัดยินดี อันนี้มันเป็นโทษ นั้นจะพาให้เรามาเวียนว่ายตายเกิด เหมือนอย่างที่เราสวดไปเมื่อกี้นี่ สวดอวิชชาปัจจยาสังขารา ความไม่รู้ความหลงนี่ มันเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารคือความปรุง สังขาราปัจจยาวิญญาณัง เมื่อมีความปรุงความแต่ง เมื่อมันก็เป็นเกิดเป็นปัจจัยให้เกิดความ รู้ ความรู้สึก รู้ ความรู้สึกทั้งตาก็รู้สึกว่ารูป นั่นรูปนี่รูปหญิงรูปชายรูป บ้านรูปศาลารูปตึกล้านบ้านช่องรูปรถรูปเรือรูปถนนหนทาง รูปต้นไม้ภูเขา อันนี้อืม เกิดรูป อืม รู้เกิดความรู้ขึ้นมา วิญญาณปัจจยานามรูปัง อืม เมื่อ มีวิญญาณ มันก็เกิดน้ำเกิดรูปขึ้นมาบ้างอืม น้ำหมายถึง ส่วนที่เรามองไม่เห็นเรียกว่านาม รูปส่วนที่เรามองเห็น อืม ส่วนที่เรามองไม่เห็นส่วนที่เป็นนามนั่นก็เรียกว่า นามะ เรียกว่านาม คือเวทนา อันนี้เราก็มองไม่เห็นคือความสุขความทุกข์ความเฉยเฉย สัญญาความจำได้หมายรู้เหล่านี้ สังขารความปรุงแต่งนึกคิดปรุงแต่ง วิญญาณ ความรู้สึก รู้สึกดีรู้สึกชั่วรู้สึกทุกข์รู้สึกทุกข์ นี่เรียกส่วนนี้ส่วนเป็นนาม ส่วนเป็นรูป ก็คือมองเห็นด้วยตา อืม อย่างที่ว่ามานั่นแหละ อืม มีรูปคนรูปสัตว์รูปต้นไม้ภูเขา อืม รูปบ้านรูปช่องรูปถนนหนทางเหล่านี้เป็นส่วนรูป นามรูปปัจจยาอย่างระบาด สลายตนะ เมื่อ มีนามมีรูปประกอบกันเข้า อืม มาผสมกันเข้า มาอยู่ด้วยกันร่วมกัน ก็เกิดเป็นสลายตนะขึ้นมา คือมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจขึ้นมา เรียกว่าเป็นสลายตนะ อืมเมื่อมีสลายตนะมีอายตนะภายในแล้วก็มี มันก็ไปสัมผัสกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่ สลายตนะปัจจยา ผัสสะ มันก็ไปสัมผัสกันที่นี่ เมื่อมีอายตนะภายนอกอายตนะภายใน มันก็เข้าไปสัมผัสกัน ตาสัมผัสกับรูป อืม หูสัมผัสกับเสียง อืม จมูกสัมผัสกับกลิ่นลิ้นสัมผัสกับรสกายสัมผัสกับ อากาศเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจสัมผัสกับ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมีเรื่องดีก็ใจก็เป็นผู้สัมผัสเรื่องสุขใจก็เป็นผู้สัมผัสเรื่อง ไม่ดีใจก็เป็นผู้สัมผัสเรื่องทุกข์ใจก็เป็นผู้สัมผัส นี่แหละ ผัสสะ ปัจจยาเวทนา เมื่อมีผัสสะแล้วก็เมื่อมีสัมผัสแล้วก็เกิดเวทนาขึ้นมา อืม เวทนาก็เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดเฉยๆขึ้นมาแหละ เมื่อมันได้สัมผัสสิ่งที่ดีก็เกิดสุข อ่าสัมผัสกับรูปสวยๆก็มีความสุขใจว่า สัมผัสกับอาหารอร่อยอร่อยก็มีความสุขมีความสบาย สัมผัสกับที่นอนดีๆก็มีความสุขความสบาย นะไปสัมผัสกับสิ่งที่มันไม่ดี ไปเห็นคนตายอย่างนี้ มันก็เป็นทุกข์ใจขึ้นมา ไปเห็นคนทะเลาะกันอย่างนี้ มันก็ เป็นทุกข์ใจขึ้นมา โศกเศร้าเสียใจขึ้นมา ก็เลยเป็นทุกข์ นั่นแหละคือว่าผัสสะเวทนา อืม เวทนาปัจจยา ตัณหาบัดฮะ มันมาเกิดความอยากขึ้นมาเดี๋ยวบัด นะ เมื่อเกิดทุกข์เกิดทุกข์เกิดเออเฉยเฉยขึ้นมาเกิดความกำหนัดยินดีขึ้นมาก็เกิดอยากขึ้นแล้วบัดอืมคือเห็น ของดีๆของสวยๆงามๆ ก็ เกิดตัณหาขึ้นมาพอมันไปสัมผัสภาษา อืม นั่นละอืมเมื่อเกิดตัณหาขึ้นมา อืม ความอยากมันเป็น ปัจจัย เป็นปัจจัยการหนุนกันไปอยู่เรื่อยๆนะ อืมตัณหาปัจจยา อืม เกิดตัณหาแล้วก็เกิดภพแล้วบัดเออเกิดภวะขึ้นมาเกิดภพเกิดชาติขึ้นแล้วบัดเมื่อมีภพก็มีชาติ อืม เมื่อไปก่อภพแล้วมันก็มีชาติขึ้นมาก็เกิดนะทีนี้เป็นความเกิดขึ้นมา ความเกิดอืม ชาติ ตามมา ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาไปแล้วบัด นะ มีความแก่ความเจ็บมันก็มีความตายออกมาใส่กันแล้วเมื่อตาย เมื่อ ความตายเกิดขึ้นก็มีความโศกเศร้าเสียใจแล้วเป็นปัจจัยเนื่องกันไป มีความอาลัยเสียดายซึ่งกันและกันแล้วไปเออ นั่นแหละอืม ลงท้ายกันว่าเออ ทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ นะ มันสัมพันธ์กันอยู่นี่มันสัมภเวเป็นเออร่องรอยอยู่กับ เอออันนี้แหละเกิดตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายอยู่นี่แล้วสัมภวันติ เอวเมตัสสะเอวรัสสะดุขกันตัสสะสมุทโยโหติ เออ ปัจจัยที่มันต่อเนื่องกันเหล่านี้ อืมมาจากความหลงเหล่านี้ มันก็เป็นสมุทัยแดนเกิดขึ้นแห่งทุกข์นี่พระพุทธเจ้าวางกันเนี่ย นะ เราก็มาพิจารณามาสวด สอนเจ้าของทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนนั่นแหละ อืม เราจะมาเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่กับอืม ความหลงนี่ทำไม มันจะให้ความหลงนี่ อืม มาฉุดลากให้เรามาเกิดความหลงนี่มาฉุดลากให้เรามาแก่ ความหลงนี่มาฉุดลากให้เรามาเจ็บความหลงนี่มาฉุดลากให้เรามา ตาย อยู่อย่างนี้เหรอ นะ เราไม่เห็นโทษเห็นทุกข์ของมันเหรอ เห็นโทษเห็นทุกข์กับความหลงความอวิชชานี้ เรายังเห็นว่ามันเป็นของดีอยู่หรือ เราก็สอนใจของเราอย่างนั้นที่คำว่าไปสอนใจ คืออบรมใจเราก็อบรมใจของเราอย่างนั้นที่ ตั้งสติตั้งสมาธิตั้งปัญญาขึ้นมาอบรมใจของเรา สอน เอาความจริงนี่แหละเข้าสอนใจของเรา มีใจอยู่ทุกคนทุกคนทำไมจะ นึกคิดในเรื่องที่เกิดสติปัญญาขึ้นสอนตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้ อวิชชาคือความไม่รู้มันครอบงำอยู่ทำไม ทำไมเราเราไม่รีบเร่งสอน เราเอง ทำไมเราไม่รีบเร่งอบรมเราเอง ให้มันรู้ตามความเป็นจริง ว่าทำไมปล่อยให้ตั้งแต่อวิชชามันสอนอยู่ มันก็ได้ตั้งแต่ความไม่รู้นี่แหละ มันก็ได้ตั้งแต่ความหลงนั่นแหละ มันก็ได้แต่ความทุกข์นั่นแหละปล่อยให้อวิชชาคือความไม่รู้มันสอนใจ เราอย่าไปอยู่กับมันอันนี้ พลิกใจของเราออกมาสู่ สติสู่สมาธิสู่ปัญญาให้มันได้ นี่ถ้าเราพยายาม สอนเราอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าเราเป็นผู้สวดกุศลธรรมา ให้แก่ตัวเอง ถ้าเราปล่อยให้ อวิชชามันมาสอนเรา ให้เราหลงอันนั้นหลงอันนี้ หลงเดียใจหลงเสียใจหลงรักหลงชังอยู่นี่ หลงมาสุขหลง ไปกับทุกข์อยู่นี่ หลง ปล่อยให้จิตใจมันหงุดหงิดฟุ้งซ่านอยู่นี่ เอาตั้งแต่เรื่อง ต่างๆเข้ามารบกวนจิตใจ หลงอยากอันนั้นอยากอันนี้อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากมีนั่นอยากมีนี่ทับถมใจอยู่นี่ มันจะสว่างได้ยังไงใจ มันจะสงบได้ยังไงใจ มันจะผ่องใสได้ยังไงใจ เอาตั้งแต่เรื่องเศร้าหมองเข้าไป นึกคิดปรุงแต่ง เราต้องพิจารณาเราต้องภาวนาเราต้องทำให้มัน ได้ให้มันถึงที่ ความสุข อันแท้จริง คือความปล่อยวางคือจิตไม่มีอะไร จิตมันว่าง จากความ โลภจากความโกรธจากความหลง อย่างที่ว่ามานั้น เมื่อเราพยายาม มาพิจารณาเอาจิตของเรา เอาสติเอาสมาธิปัญญา เข้าไปฝึกจิตอบรมจิตของเราให้มันรู้ตามความเป็นจริง ว่าอวิชชานี่ มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันเป็นเหตุให้มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายนี่ เมื่อมาพิจารณารู้แล้ว มันก็เป็นอวิชชายตเววะอเสสวิราคานิโรโท นะ มันก็เป็นพ้นจากความบ่มีราคะ วิราคา พ้นไปจาก ความหลงทั้งหลายทั้งปวงได้นั่นแหละ นะ พ้นไปจากความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงได้ นะ สังขารา ปัจจยะ วิญญาณนิโรโทพ้นไปจากความรู้ที่มัน แฝงอยู่ในความหลงหลงนี่ไปได้ นะ วิญญาณนาปะนาปะ อยู่ นามรูปะ อืม นิโรโท พ้นไปจากน้ำจากรูปอืม สลายตนะ นิโรโทภัสโสนิโรโท พ้นไปจากอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายพ้นไปจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เออ พ้นไปจากขันธ์อันนี้ เออพ้นไปจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรส อืม พ้นไปจาก เออเวทนาเห็นว่า เวทนานิโรโท อืม พ้นไปจากความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยเห็นว่าเวทนานิโรโท ตัณหานิโรโทพ้นไปจากความอยากอืม อุปาทานะนิโรโทพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นหนตัว นะ เอามาพิจารณา ตามหลักที่ แนะนำให้พิจารณา จะมายึดมั่นถือมั่นอีหยังก็ยังว่ามันเป็นของหนัก ยังว่ามันเป็นทุกข์ ออกจากพ้นไปจาก เรานี่แล้วก็พ้นไปจาก ภพมันแล้วบัดบ่ได้มาก่อภพก่อชาติอีกคนตัว อืม ภวะนิโรโทชาตินิโรโท อืม เมื่อพ้นไปจากชาติจากภพแล้วก็ พ้นไปจากความแก่ความเจ็บความตายคนตัวเออ เวลามรณังโสกะปริเทวะพ้นจากความโศกความเศร้า ที่ไล่ลำพันคนตัวเออ หรือเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสา นิโรชันตินั่น ความหลุดพ้น ไปจากสิ่งเหล่านี้ นี่แหละที่เราสวดไปเมื่อกี้นี้ แปลเป็น ตามภาษาของเราให้ฟังออกฟังง่าย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มีอยู่ในใจของเรานี่แหละ มีอยู่ในธาตุในขันธ์นี่ทั้งนั้นแหละเออ ฉะนั้นจงมาเอายกขึ้นมาพิจารณา มันเรียกว่าเป็น วิปัสสนาภูมิเป็นภูมิของ นักวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าทำให้แจ้งทำให้รู้ ทำให้ ละเอียด ทำให้จิตใจของเรามีปัญญาไหวพริบ มีอุบาย ที่จะออกหนีจากทุกข์เหล่านี้ได้ ว่าวิปัสสนา พวกเราต้องยกจิตยกใจของเราขึ้นให้เป็นภูมิของวิปัสสนา พอเรา เอาภูมิของสมถะ คือ ฝึกใจของเราให้สงบโดยการบริกรรมพุทโธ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 อยู่แล้วนี่ อันนี้เป็น หลักการของสมถะคืออบรมใจให้เราให้สงบ วิปัสสนาก็คืออบรมใจให้แยบคาย อบรมใจให้มีปัญญา ละ เอาตั้งใจภาวนาเด้อทุกคนทุกคน อย่าไปเห็นแก่ ความ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เหนื่อยก็มันเหนื่อยอยู่ ศาสตร์เดียวอย่ากลับมาเหนื่อยอีก ไม่ว่าจังกะว่าอย่างนั้น ทุกข์มันทุกข์กันเถอะให้เราเห็นทุกข์อยู่นี่ อย่ามาทุกข์อีก เมื่อจิตของเราเข้าสู่นิโร ธะคือความหลุดพ้น นิรุชฌันติความหลุดพ้นได้ นั่นแหละจิตของเราจะมีความสุขความสบาย ทุกข์ก็เห็นว่ารู้ว่าทุกข์ อยู่นี่ เหตุให้เกิดทุกข์เราก็ ดับได้แล้วระงับได้แล้ว ทำลายมันได้แล้ว ประหารแล้ว มันไม่กลับมาก่อเหตุอีก มันบ่ได้ไปหาเหตุ มาให้เจ้าของทุกข์อีกดอกถ้าเราดับมันได้ที่เป็นทุกข์อยู่ วันนั่นก็ทุกข์วันนี้ก็ทุกข์อยู่นี่ มันก็เพราะ บัก หาเหตุนี่แล้วมันบ่ทันดับ ยัง รักมันอยู่ยังชอบมันอยู่ ยังสงวนมันไว้อยู่ ยังเสียดายมันอยู่ บ่อยากประหารมัน มันก็ยังอยู่นี่แหละ ติดอยู่นี่แหละคล้องอยู่นี่แหละคาอยู่นี่แหละ มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ทุกข์อยู่นี่แหละหนตัว เอาละเนาะ เอาละ